ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
ครับ เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผม บี บี ทู ตบไก่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันจะมีสามอันนี้เรื่องนะครับ เอ้ยลืมบอกเลยว่าอันนี้เราอยู่ในเกม Attack on Titan นะครับ มันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ มันเหมือนอันก่อนที่ผมเคยลง แต่อันนั้นมันจะแบบ เออเรียกว่าไงดี อันนั้นมันก็จะแบบ แบบแบบ แบบมีหัวกลมอะไรอย่างงี้ อันนี้จะไม่มีปากอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือโหมดค่าแบบที่สองนะคือโหมดฆ่าไททันหกสิบเมตรนะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่งก็คือแบบโหมดแนะนำอุปกรณ์นะครับ โหมดที่สามก็คือฆ่าไททันหกสิบเมตรนะครับ อันนี้คือฆ่าไททันธรรมดานะครับ ผมพูดผิด เดี๋ยวผมจะเล่นฆ่าฆ่าไททันธรรมดาก่อนนะครับ
แต่มันลูกเดียวโต
มัน รอสักพักครับ รอสักพักนะครับ เข้าแล้วครับนี่เป็นไงครับ อันนี้คือภาคใหม่นะครับ ถ้าภาคเก่าเดี๋ยวผมจะไปหาโหลดอีกทีนะครับ ภาคเก่ามันจะมีสองตัวละครนะครับ ภาคนี้มันจะมี slow ให้ด้วยนะ อันนี้ผมไม่ได้ slow เองเลยนะครับ มา slow ให้เองนะครับ มันจะฆ่าขามันให้ล้มก่อน ขามันล้มเสร็จผมก็จะพุ่งเข้าไป อ้าวดาบผมหมด ผมจะพุ่งวันนี้ ผมว่าผมจะรีวิว รีวิวไอ้ มังหนังสือมังงะดาบ เอ้ยฝาพิภพไทย หนังสือมังงะไททัน ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมรีวิวก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับ พุ่ง โอ้ผมตายแน่ โอ้นนท์ท่านลุม ถ้าเครื่องเครื่องเครื่องใครเล่นก็มันจะมีปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ แต่เครื่องผมในเกมใน ในโหมดฆ่าไททันหกเสียงมันเบาไปนะครับ ในโหมดฆ่าไททันหกสิบเมตรมันก็จะ ในโหมดฆ่าไททันหกสิบเมตรมันก็จะ เออแบบของผมมันจะกดออก กดออกแล้วเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมฆ่าได้สามตัวแล้วนะครับ อ้าวแก๊สผมหมด เดี๋ยวผมบอกวิธีการเติมแก๊สนะครับ ที่เติมแก๊สจะอยู่ตรงนี้ตามหัวเลยครับ ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว ผมตายแน่ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เติมแก๊สมันจะอยู่ มันจะมีสี่มุมของ เอ้ย มันจะมีแค่สองมุมเองนะครับ เท่าที่ผมดู นี่ครับ มันจะเป็นเสาๆสูงๆเนี่ยครับ ให้เราเดินไปใกล้ๆสัก เราเดินไปใกล้ๆแค่แป๊บนึงมันก็เติมให้เองครับ ถ้ากดดาบก็กดเหมือนลูกศรย้อนกลับตรงนี้ครับ ถ้าผมเดินไปใกล้ๆปุ๊บมันก็เติมให้ทันทีครับ ถ้าผมกดลูกศรย้อนกลับมันก็จะเติมดาบให้แบบ ไม่มีวันหมดเลยนะครับ ผมตาย นี่แล้วมันจะเกิดใหม่ให้ทันทีครับ เราต้องกด เราต้องกดตัวลูกศรตรงนี้เท่านั้นครับ กดไป กดแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ขึ้นมาหน้านี้เสร็จ นี่คือโหมดฆ่าไททันหกสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ มันต้องรอก่อนนะครับ นี่ ผมฆ่าไปสามสี่รอบแล้วนะครับ
เอาละกัน
ผมเก่งเกิน ผมฆ่าสามสี่รอบแล้ว
ในเนี่ยหนึ่งรอบ
ไอ้แม่น้ำนี้ควรระวังนะครับ
แต่ที่เหลือ ตายหมดเลย
ถ้าตกไปแล้วเราแก๊สหมดดีๆนะครับ
นะ
ผมตาย
ไม่ได้ตาย
สวยผมไม่ตาย
แฟน ตาย มีคนเดียวที่รอดนั่นก็คือมีคนเดียว มันฉันชอบที่สุดทารกได้
เฮ้ยผมตาย เอาไม่ตายเว้ย
แต่เพื่อนก็ตายหมดเลย
เฮ้ยแก๊สหมด ผม ผมต้องกระดึบกระดึบไปเอา ผมต้องกระดึบกระดึบไปเอานะครับ
ก็ต้องบอกที่จะตัดไปเลย
เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่ผมไป ตอนที่ผมอยู่บนกำแพงนะครับ ตัดแล้วครับ